ดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย อันนี้ดิฉันเป็นแม่ Laa laa นะคะ
ช่อง
ช่อง ชีวิตคนต่างแดน Laa laa นะคะ อยู่ฟินแลนด์ลูกสาวใหญ่อีฉันนี่แหละค่ะ อีฉันชื่อแม่อ้วนนะคะ อ้วนไม่มีผอม
เดี๋ยว วันนี้มาทำอะไร
ตอนนี้มา Laa laa ส่งเงินมาให้ซื้อกับข้าวสู่พี่สู่น้องกินนะคะ ขอให้เขามีความสุขความเจริญ ให้เขาร่ำร่ำรวยรวย
พอแล้ว มา เดี๋ยวมาดูกับข้าวกันนะคะ
มาดูกับข้าวกันค่ะ มีผลไม้
อันนี้แม่ปุ๋งแซ่บบ่แม่
อร่อยจ้า
สวัสดีค่ะเนี่ย
สวัสดีค่ะเนี่ย
สวัสดีจ้า อร่อย
อันนี้ผัก อันนี้ไก่
อันนี้คือแกงปลานะคะ แกงปลาข้อใหญ่ใส่บวบค่ะ
อ๋อ
ยายน้อยบ้านหัวแหดเอามาส่งค่ะ
อันนี้ผัก
มีผลกุ้งค่ะ
อันนี้ผัก อันนี้ป่นกุ้ง
อันนี้ป่นกุ้งแม่สูงเอามาให้ค่ะ
อันนี้ไก่ทำต่างหาก
ไอ้กระต้มตำแต่ในบักถั่ว
อันนี้ข้าวต้มเด็กค่ะ
ข้าวต้ม
เปิดเบื้องนี้อร่อย
อันนี้ส้มเขียวหวานนะคะ
อันนี้ผัก
หมึกม่วงกล้วย
พี่เอาช้อนกับถ้วยออกหน่อย
อันนั้นมะม่วงค่ะ อันเรามะยมชิดค่ะ
ทำไมถึงเอามะม่วงไปใส่มะยงชิด
เอา ผู้ใด ผู้นี้ดุน
มันไม่เห็นผลไม้เลย
มะขามหวานก็มีนะคะแม่ฝงเอามาค่ะ
มะม่วง
น้ำหวานมาจากต้นหนึ่งมัน
มีมะขาม
อร่อยอร่อย
คือทอดคือหอย เมื่อใดบ่มีแนวกินคือหอ ก็ไปทำไม
คนกุ้งมันก็เคยกินหลังว่าข้ามเนี่ยอ่ะ
กินข้าว
กินข้าวจ้ะเอ้า เอ้าเอ้า เป็นอย่าง
สุครับ
ครับเรารอก่อนเร็วๆ ไม่ได้กินหม่ำนะ
ครับสุครับเอง ขอให้สุครับเอง
ครับก่อนเร็ว กินไหม กินยูโรไหม
อย่าพอว่า
กินยูโรไหม กินยูโรไหม ถ้ากินยูโรต้องทุกครับก่อน
สุครับไหมสุครับมันดีสุครับมันดี
ครับดีๆก่อนเร็วๆเฮ้ย
สุครับดีสุครับดี
เพ่งเอียงก่อนลูก
สุครับไหมนี่ มันก็เดี๋ยวสุครับไหมนี่
ตัวน้อยนอนหลับปุ๋ยเลย
ลองเพลงแม่เลยครับ
เพลงอะไร เพลงอะไรอีกแยะอีกแยะ ครับผมก่อน ครับผมก่อนเร็วๆ
สุครับดีสุครับดีสุครับดีไปเอา
ครับผมก่อนจะส่งไปให้ยายละยายลาล่าเร็วๆ
ทำไมสุครับไหม สุครับ
ครับผมก่อน
สุครับไหมสุครับไหม
ครับ ครับก่อนเร็วครับ
สุครับดีสุครับดีสุครับสุครับสุครั
ครับก่อนคร ก่อนครัับโอ้เก่งมาก
คร บ
วันนี้ไม่ร้อนละจ้า ฝนตกนะคะ เอ้ย
จ้าจ้าจ้าขอบคุณหลายๆจ้า
จะเฒ่าจะแก่เรียกเป็นสาวอยู่หันละ
<laughs>
ไปสงว่าจะเฒ่าจะแก่ได้เป็นสาวอยู่หันละ
อย่าเจ็บอย่าจน
นี
รวย่ล้นตลอดไป
นี่
ฟังไม่ใครบอก
Laa laa
คือวันนี้
ไม่ใครบอกว่าไหนก็
อย่าเจ็บ
ฮะ
อย่าจนด้วยตลอด
อย่าเจ็บอย่าจนรวยรุ่นตลอดไป
อย่าเจ็บอย่าจนรวยล้นตลอดไปนะ
คือวันนี้ รอดูตัวจริง บ่ได้ยิน
จ้าแม่ จ้า สุขภาพแข็งแรง
สวย
เพราะนะสุขภาพแข็งแรงผู้เว้าไปแต่เจ้าของได้บ่ได้ยินห้องเว้าได้
นั่นมันเงินฉันเสียมั้งหัน
แปลก
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ก็อีกจังมือก็
อีก1 เดือน
1 เดือน
อีก20 มื้อ
20 กว่าวัน
ที่นอด
อุ๊ยดราม่าอีกแล้ว
มาหมาตลอดเลย
ที่นอด
มาม่าอีกแล้ว
มาดามที่นอดอีหลี
โอ้
เข้มใจรับ
พ่อดงพ่อดงกินสัตว์ใหญ่ไปแล้ว เข้าไปเอาหลานแล้ว
ถ้าปากก็
ไว้
มันนี่ถ้าปาก
เรื่องมาจุก
ไม่สแกนหนาปานนิดบัตรคนจุนบ่
<laughs>
ค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะ น้องแคทไปไหน เออเสียโป้เป็นยังไง ทานฉลุยเลยบ่ โชคดีโชคดี เจ็บปะบายบาย